ตรวจเช็คการทำงานระบบแอร์นะฮะ เช้านี้อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศา ความร้อนเครื่องยนต์ปกติ รถใช้งานมา สองแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เปิดพัดลม speed สามนะครับ เร่งเครื่อง แอร์ไม่ตัด ตอนนี้แอร์ยังไม่ตัดนะฮะ ความเย็นลงมาที่ ห้า องศาไม่ตัด ตอนเช้าเย็นปกตินะฮะ ตอนกลางวันแดดร้อนๆนี่เร่งน้ำยาสุด นะฮะ โอเค ดับเครื่องก่อน
สำคัญข้อมูลต่างๆนี้มีความสำคัญที่นายกรัฐมนตรีเห็น
ชุด หน้าคลัตช์ของรถ ตัวสิบล้อนะครับ
ก็รับฟังจากพวกเราและเกิดมาตรการต่างๆมาขอท่านร่วมมือกับท่านนายกนะครับ
รถ สองแสนสี่
สำคัญมากๆที่
ดูภายในแกนซินก็ถือว่า
ข้อมูลก็จะทราบเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเกิด
ยังแห้งนะครับ
มาตรการนู่นนี่นั่น
แต่ในส่วนของคลัตช์
มาดูที่
นะคลัตช์นี่เราจะเห็นแล้วนะว่า
โควิดรายวัน
เรซินเริ่มแตกแล้วนะฮะ
แจ้งที่ ติดเชื้ออันนี้ก็วิเคราะห์ให้ท่าน
เพราะความร้อนนะ สองแสนสี่
ฟ้าที่โด่ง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 อยู่ข้างบนนะครับต่างจังหวัดมาติดเชื้อในกรุงเทพนะครับเออประทานโทษในประเทศ
เรซิน เริ่มแตกละ
สี ออกเป็นสีเหลืองเนี่ยนะครับ กรุงเทพมหานครที่ติดเชื้อในประเทศนะครับ ตรงนี้
เสียงไหม้แล้วนะ แบบนี้เสียงไหม้แล้ว
มี ตัวหนังสือซ้ายมือ
นะฮะ
ดูแล้วอาจจะกราฟเนี่ยอาจจะดูแล้ว
ถ่ายน้ำมันคอมนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวดูน้ำมันคอมก่อน
พื้นที่ ท่านนายกได้มอบอำนาจ
อ่ะก็ยังมีออกมานะฮะ
ให้กับท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับ ในเรื่องของการ ไปใช้นะครับตามพรกฉุกเฉินนี้ ตามขั้น
ความไว้ก่อน
ซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับที่จังหวัดภูเก็ตก็ได้เพิ่มมาตรการแบบเข้มขึ้นมาตรงนี้ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้เราวิเคราะห์ตรงนี้ก็พอสมควรนะครับก็จะมีอย่างนี้มาเสนอทุกท่านได้
มีการตรวจสุขภาพของน้องหรือไม่และผลการตรวจสุขภาพอย่างไรเพราะว่าบางคนเขากังวลครับว่ากลับไปถึงภูมิลำเนาแล้วเนี่ย
ชุดหน้าคลัตช์ของรถ สิบล้อนะฮะ สรุปว่าคันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ใหม่เพราะว่า ตัวคลัตช์แม่เหล็ก เริ่มมี นะฮะ การ บวมขึ้นมาของหน้าเรซินแล้วนะอ่า รถสองแสนกว่านะ เริ่มร้อน นะฮะ ลูกปืนก็ใช้งานมา สองแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเมตร นะฮะ สองแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเมตรละ ก็ตัดสินใจเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ ก็ หน้าคลัตช์เป็นตัวเทียบนะฮะเป็นตัวเทียบ นะฮะ ก็ ลูกปืน นะ สรุปเดี๋ยวลูกปืนผมเปลี่ยนเป็นของเดนโซ่ให้นะ นะเปลี่ยนเป็นของเดนโซ่ให้เพราะว่าเราเห็นประสิทธิภาพของลูกปืนชุดนี้แล้ว สองแสนสี่ สองแสนสี่ ตัวนี้ลูกปืนใช้ของเดนโซ่เลยนะฮะใช้ของเดนโซ่ให้เพราะว่าลูกปืนตัวนี้เป็นลูกปืน อ่ายางสีดำๆไม่มั่นใจ ต้องพูดพูดตรงๆเนาะเออเพื่อความมั่นใจเราเห็นประสิทธิภาพลูกปืน สองแสนสี่ สองแสนสี่ นี้วิ่ง วิ่งด้วยเนาะแล้วก็สตาร์ทเครื่องรอ ขึ้นดินด้วยนะฮะสตาร์ทเครื่องนั่งรอกันในรถด้วยมันทำงานตลอดนะฮะทำงานตลอด ก็ แนะนำเจ้าของรถแล้วว่าชุดนี้เปลี่ยน หน้าคลัตช์นะฮะเปลี่ยนหน้าคลัตช์แต่เราเสริมโดยการเปลี่ยนลูกปืนก็เลือกเป็นของ เดนโซ่ นะฮะของเดนโซ่ เพื่อความสบายใจแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมก็เลือกใช้น้ำมันคอมของเดนโซ่นะครับให้ โอเคครับชุดนี้ เป็นในส่วนของคอมเพรสเซอร์ ชุดอะไรที่เปลี่ยนในงานซ่อม ของรถสิบล้อคันนี้นะครับ รถใช้งานมา สองแสน
ปล่อยปล่อย
สี่หมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับตัวนี้ สรุปเปลี่ยนตู้แอร์ พร้อม expansion valve นะครับอะไหล่มาตรฐาน Denso นะครับ ตู้แอร์และ expansion valve อะไหล่มาตรฐาน Denso รับประกันหนึ่งปีนะครับ ตัวมอเตอร์พัดลมเป่าแผง นะฮะ ก็อะไหล่มาตรฐาน Denso รับประกันหนึ่งปีเหมือนกัน คันนี้ล้างระบบด้วยนะฮะถอดชุดสายล้างระบบละ แผงแอร์ก็ถอดออกมาล้างระบบเรียบร้อยนะฮะ เปลือกตู้แอร์ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันคอมก็ใช้ ของ เอ็น ดี นะของ Denso นะไส้กรองน้ำยาแอร์ก็ของ Denso นะฮะคืนอะไหล่มาตรฐานให้กับรถคันนี้หมดเลยลูกยาง O-ring เปลี่ยนทุกข้อต่อแอร์นะครับ ชุดหน้าคลัตช์ ใช้อะไหล่มาตรฐานนะครับตัวนี้ ก็ นะฮะของ Denso นะครับของ Denso นะครับ ก็เป็นชุดอะไรที่จัดให้ นะครับจัดให้ ตอนแรก ชุดหน้าคลัตช์นะฮะให้ดูหน้าคลัตช์นิดนึง อันนี้คือหน้าคลัตช์เรซินเริ่ม เริ่มมีมีมีแตกแตกมีไม่ไหม้ดำๆขึ้นมาแล้วนะฮะ
ได้แล้วนะ เดี๋ยวจะพักนี้
คือวิ่งวิ่งไปความเย็นหายนะหรือว่าวิ่งไปแล้ว ร้อนร้อนร้อนสู้แดดไม่ไหว นะก็มีผลนะฮะมีผลถ้าหน้าคลัตช์ ทำงานไม่เต็มที่ นะฮะรถสองแสนสี่หมื่น เจ็ดพันกว่ากิโลเมตรนะฮะตอนแรกจะเปลี่ยนชุดคลัตช์ เป็นชุดคลัตช์เทียบตัวนี้นะฮะเป็นคลัตช์เทียบ แล้วก็ จะเปลี่ยนลูกปืนให้นะเปลี่ยนลูกปืนให้ เนาะเพราะว่าคุยกันเรียบร้อยแล้วไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นลูกปืนสีดำ ของเขาจะเป็นลูกปืน ตัวนี้นะฮะ เป็นลูกปืนสีเทาๆซึ่ง คุยกันเรียบร้อยแล้วนะผมก็ตกลงคุยกันเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกผมจะเปลี่ยนลูกปืนให้เนาะจะเปลี่ยนลูกปืนก็ใช้ของ Denso เนี่ยนะฮะ ตัว เบลลิ่งของ Denso นะครับ เนี่ยก็เป็นอะไรมาตรฐาน Denso ให้ ก็ นึกไปนึกมาแล้ว เอางี้ดีกว่า เปลี่ยนแท้ไปเลยเนาะ ก็คุยกับทางเจ้าของรถละสรุปว่าเราก็เลือกเป็นชุดอะไรชุดหน้าคลัตช์แท้นะครับชุดหน้าคลัตช์แท้ ก็มีเนี่ยมอเตอร์พัดลมเนาะมีมอเตอร์พัดลม นะครับ ที่จะเปลี่ยนใหม่ นะครับก็เลือกใช้อะไรเพราะว่าตัวนี้มัน มีผล ในเรื่องการระบายความร้อนนะครับใช้งานมานาน ถ้ามันเหนื่อยมันล้ามันทำงานไม่เต็มที่ก็รับมืออากาศร้อนๆ อย่างหน้าร้อนตอนนี้ไม่ไหวนะฮะ ฉะนั้น สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าโล เพื่อความชัวร์ เปลี่ยนเลยดีกว่านะครับโอเคครับ นี่เป็นเซตอะไรครับของรถสิบล้อครับ จัดชุดนี้ให้ครับ อะไร มาตรฐานรับประกันนานหนึ่งปีนะครับ มาตรฐานเดนโซ่ มอเตอร์พัดลมเป่าแผงของรถสิบล้อนะฮะเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะเปลี่ยนให้เรียบร้อยละล้างทำความสะอาดใบให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่ตรงรุ่นตามสเปคนะครับ ร้อย เช็ครั่วตู้แอร์ของรถสิบล้อนะครับ ตู้ใหม่ พร้อม expansion valve ก็ตู้แท้นะครับตัวนี้ อันนี้ของเดิม ที่เปลี่ยน นะฮะ สภาพตู้ก็เริ่ม เสื่อมสภาพไปตามอายุการใช้งานนะครับ วาล์วเก่านะฮะอันนี้ตัววาล์วเก่า นะฮะ อ่านี่ก็วาล์วใหม่ โลโก้เดียวกันนะฮะ อะไหล่มาตรฐาน นะครับอะไหล่มาตรฐาน ครับ ใช้งานสบายใจนะครับ รับประกันอะไหล่นานหนึ่งปี โอเคครับ เช็ครั่วก่อนติดตั้งนะครับ คิว ซี อีกครั้ง ก่อนเราจะใช้งานจริงครับ เช็ครั่วแผงแอร์รถสิบล้อนะครับมาดูครับ ก็ ดูสภาพแผงต่างๆ ก็ แผงล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ล้างระบบให้ละ เปลี่ยนไส้กรองน้ำยาแอร์เรียบร้อยนะฮะก็ดู การรั่วซึม ตามข้อต่อตามตะเข็บต่างๆนะครับ ไม่พบนะฮะ ไม่พบการรั่วซึมก็ใช้งานต่อนะใช้งานต่อ เดี๋ยวเราไปประกอบคอมกันเลยนะครับจะได้เร่งงานให้นะครับ ประกอบชุดคอมแอร์ของรถสิบล้อนะฮะเราเปลี่ยนชุดกิ๊บให้ใหม่ นะฮะ ก็ กิ๊บใหม่นะฮะ อ๋อโทษผิดอัน
เปลี่ยนลูกปืนลูกรอกรถสิบล้อ
และร้านขายยาโดยให้ปิดในช่วงเวลา
ลูกรอกตั้งสายพาน
ของวันรุ่งขึ้น